สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ ขับรถออกมาดูน้ำเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาแก้มือ เพราะว่า เมื่อวานนี่ยางขาดไปเส้นหนึ่งโอ้น่าเสียดายพอขาดแล้วเจอแต่ของใหญ่ ปลานิลตัวนั้นก็ตัวใหญ่อีกยิง ไม่ได้อีกแต่ว่า นี่ก็ไป มันชอบขาดตรงที่ วันนั้นไม่ได้ถักแต่วันนี้ถักทุกเส้นเลย วันนั้นไม่ได้ถักแล้วมันขาด วันไหนนี่อุปกรณ์ไม่พร้อมยางไม่พร้อมนี่เจอของใหญ่ประจำครับเจอแต่ปลาตัวใหญ่ๆปลานิลตัวนั้นก็น่าจะประมาณไซส์ 2-3 โลยิงก็ไม่ได้แล้วก็เจอ ปลาบ้าอีก ปลาบ้าก็ยิงไม่ได้อีก เดี๋ยววันนี้เรามาแก้มือใหม่หน่อยนี่แหละ นะที่มา ตกปลาวันนั้น ลืมเหล็กคาตั้งกลับแน่ๆเลยนี่ สองอัน เหล็กตั้งเบ็ดน่าจะลืมถอดกลับ ไม่รู้ว่าได้ปลาไหม ได้ปลาแล้วลืมเหล็ก <laughs> เดี๋ยวหาที่ซ่อนไว้แถวนี้แหละเดี๋ยวเผื่อ คนอื่นมาเห็นเดี๋ยวหาย ไปครับเดี๋ยวเราหาจอดรถร่มๆแล้วก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรกันเลย ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกันตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้ว เที่ยง ไอ้50น่าจะบ่ายโมงครับ น่าจะดำประมาณสัก2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงได้อยู่วันนี้เมื่อวานลงบ่ายสอง กว่า เวลาน้อยเดี๋ยววันนี้เวลาเยอะครับไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกัน วันนี้จะมานไหมนี่เลย อ่างนี้ที่เคยเจอไอ้ ฝูงปลาบ้าฝูงปลายี่สกบ่อยๆครับ ไปครับ
น้ำวันนี้รู้สึกว่าจะไม่ใสเหมือนวันแรกที่เรามานะครับ วันนี้ก็ออกแดงๆหน่อย พอดำลงมาเราก็ตรงไปจุดที่เรายิงปลานิลพลาดวันนั้นเลยนะครับ นี่ครับจังหวะนี้เห็นแดงๆอยู่ด้านหน้าแล้วครับ เรียบร้อยครับ นอนอยู่หลุมเลยครับตัวนี้ ปลาก็ดึงไปติดสาลายพันมั่วซั่วไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราดึงปลาขึ้นมาก่อนครับ เดี๋ยวมันจะหลุดอีก
ร้อย แต้มแรกมาแล้ว
ดูรอยยิงครับ มีรอยยิงก่อนหน้านี้เราจะเป็นตัวที่ยิงพลาดวันนั้นครับ
รอย นี่อยู่ตรงหาง
ไม่คิดว่าจะเจอครับ อยู่หลุมที่ถัดกันมาอยู่ไม่ไกลมากครับ
น่าจะเป็นรอย วันนั้นแหละ มีรอย
ดำมาจังหวะนี้มาเจอชะโดครับ ตัวนี้เชื่องมากครับ จังหวะนี้ทำเสียงแล้วรอได้เลยครับ นี่ครับลอยเข้ามาแล้วครับชะโดใหญ่ครับ ยิงเข้าไปแล้วครับ นี่ครับลอยเข้ามาให้ยิงง่ายๆครับ จังหวะดึงนี่เชือกกระชากขาดแล้วครับ ยางกระชากนี่ขาดไปแล้ว จังหวะนี้ค่อยๆดึงกลับมานะครับ เพราะว่าตัวใหญ่มาก นี่ครับ โอ้ยจังหวะนี้มันดิ้นหมุนตัวแล้วก็บิดขาดไปเลยนะครับ นี่ครับ ดึงแรงมาก ดึงแรงจนเชือกยางกระชากขาดเลยครับ ดีครับที่มีเชือกด้านใน ไม่งั้นนี่ไม่ได้ลูกคืนครับ จังหวะนี้ก็ซ่อมยางกระชากเสร็จแล้วนะครับ ดำลงมา มัวแต่คิดครับ คิดเสียดายปลาชะโดตัวเมื่อกี้ มองแต่ด้านบนครับ เพราะว่าปลาเข้าด้านบน นี่ครับจังหวะนี้ครับ ปลานี่ลอดด้านล่างไปแล้วครับ นี่ครับเห็นแต่หางครับ ปลายี่สกใหญ่ครับ มาดูภาพช้าอีกครั้งครับ นี่ครับเห็นแต่ใบหางครับ ใหญ่มากตัวนี้ นี่ครับปัดไปแล้วใบหางนี่ใหญ่มากครับ น่าจะมี10บวกครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วนะครับ ตำไป กี่ชั่วโมงโอ้3 ชั่วโมง ผลงานครับวันนี้โอ้น่าเสียดายมาก นี่ ได้ตั้งแต่ลงไปแรกๆเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ยิงหลุดบางนั้น นี่ยิงน่าจะนี่แหละโดนตรงนี้ แล้วก็มันฉลับออกมา รอบที่2นี่ยิงเข้าตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้ชะโด ไปเจอชะโดใหญ่อยู่ฝั่งนู้นโอ้จะชะโดตัวนั้นน่าจะประมาณ ไซส์4 โล 5 โลได้ตัวใหญ่มาก ทีแรกนึกว่าจะอยู่แล้ว ดึงเชือก ยางกระชากขาด มันน่าจะเก่าแล้วแหละ ดึงขาดแล้วมันไม่มีแรง หน่วงช่วย ดึงอีกขาดปุ๊ดเลย แล้วก็ พอขาดแล้วมัวแต่คิดเสียดาย ดำลงไปอีกปลายี่สกใหญ่เข้าอีกโอ้มันเข้ามายังไงก็ไม่รู้น่าจะ ต้องกลับไปดูในคลิปเพราะว่า ตอนแรกดำไปมองแต่ด้านบนเพราะว่าปลามันชอบเข้าด้านบนนะ ทำเสียงเรียกแล้วมองรอด้านบน ปลามันเข้าด้านล่างหันกลับมานี่ปลามันเข้ามาถึงคนแล้ว เข้ามาเกือบชิดตัวคนเลย แล้วก็พอเห็นแล้วกดปลายปืนลงไปโดน หางมันยังไงไม่รู้ <laughs> ตีบึ้มไปเลย แต่ว่าอย่างน้อยก็รู้แล้วครับว่าปลามันอยู่ฝั่งไหน ฝั่งนี้นี่แทบไม่มีปลาเลยไปฝั่งนู้นน้ำจะขุ่นอยู่แต่ว่าปลาตีหลุมนี่โอ้ตีหลุมแบบ ดำใจไหนก็ได้ยินแต่เสียงปลาตีหลุมแต่ว่าน้ำอยู่พื้นมันขุ่นอยู่ ถ้าน้ำใสอีกสักนิดนี่ แจ๋วเลยเข้าไป เถิบเข้าไปฝั่งนู้นเข้าไปเรื่อยๆก็ขุ่นไปขุ่นไป ก็เลยถอยคืนเลย เดี๋ยวแต่งปืนดีๆก่อนค่อยมาแก้มือมัน นี่ก็โอเคเยอะ <laughs> วันละแต้ม2แต้ม วันนี้นี่ก็น่าจะประมาณไซส์2บวกอยู่ นอนอยู่หลุม
ไปครับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับฝากนานากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยววันหลังเราจะมาตามแก้มือมันครับ ใหญ่น่าจะประมาณไซส์10บวก13 14 15ได้เลยตัวนั้น นี่ครับ